สอนวิธีการแก้อารมณ์กามโดยเฉพาะ แต่การฝึกดูลมเนี่ยมันแก้ได้ทุกอารมณ์ แต่อารมณ์กามเนี่ยมันนอนเนื่องอยู่ในสันดานมายาวนานมาก สัตว์โลกทั้งหลายเนี่ยคล้องอยู่ในตัวนี้แหละหนักที่สุด ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายเนี่ยคล้องอยู่ในตัวนี้นะหนักที่สุด ที่มันอยากมาเกิดก็เพราะมันเสียดายอารมณ์ตัวนี้นะ ไม่ว่าใครก็ตามที่มาเกิดอยู่ เพราะตัวนี้แหละรุนแรงมากที่สุด แล้วเราจะมีวิธีการมัน วิธีการกำหนดลม สำหรับคนใหม่ต้องกำหนดก่อน ต้องเพ่งก่อน ตามรู้ตามดูมันก่อน เอาเริ่มต้นที่ปลายจมูกนี่ดึงมันเข้าไป มันผ่านตรงไหนก็รู้ ผ่านลงมาตรงนี้ก็รู้หลับตาเลยก็ได้เนาะ เอาความรู้สึกไว้ข้างใน เอาความรู้สึกไว้ที่ลม เอาสติหรือความรู้สึกนี่ แนบไว้กับลมหายใจเข้า หรือจะใช้คำบริกรรมพุทโธแนบไปด้วยก็ได้ยิ่งดีเลย นี่แนบเข้าไปให้มันดึงเข้าไปมันผ่านตรงไหนก็รู้ทำตามนะ คนใหม่หรือคนที่ฟังอยู่ทางบ้านให้ทำตามครูบา เอาไปหยุดไว้ที่สะดือ แล้วปล่อยลมหายใจเข้าหายใจออก ปล่อยลมหายใจออก แล้วหายใจเข้า แล้วค่อยมาเริ่มต้นที่สะดือใหม่ เพราะมันจะกดดันตัวเองเกินไป ลากออกมา ออกมาล่องเก่านี่แหละ ดึงออกมา เอาคำบริกรรมแนบกับลมเอาความรู้สึกแนบ ออกที่ปลายจมูกและดันออกให้สุด ลมยาวเท่าไหน คำบริกรรมก็ยาวเท่านั้น ความรู้สึกก็แนบอยู่กับลมเท่านั้น ใช้ลมยาวประมาณ 10 15 นาทีหรือ 20 นาทีแล้วแต่เรา ค่อยเปลี่ยนลมใหม่บัด เปลี่ยนลมอะไรบัด ใช้ลมปกติ ผ่อนคลายนะบัดนี้ ไม่ใช่เราจะไปคุมมันตลอดนะ อย่าไปคุมมันตลอด คือต้องรีแลกซ์ ต้องรู้จักผ่อนคลาย อย่าไปเคร่งเครียดเกินไป เรามาดูลมที่ปลายจมูกนี่บัด มันเข้าสั้นออกยาว เข้ายาวออกสั้น เข้าสั้นออกสั้น ก็รู้อย่าไปบังคับมัน ตัวนี้แค่กำหนดอยู่ที่ปลายจมูก มันจะรู้สึกผ่อนคลายลงมา มันจะไม่ตึงเครียดเท่าไหร่ เราต้องรู้จักวิธีตะล่อมจิตตัวเอง นี่ พอลมนี้รู้สึกว่ามันสบายขึ้นแล้วปุ๊บ ใช้ลมหมาเหนื่อยบัด ลมหมาเหนื่อยเป็นยังไง เข้าสั้นออกสั้น กระชับ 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 เข้ากระชับออกนี่ ตัวนี้มันจะเห็นทุกข์มากเลย ลมเข้าสั้นออกสั้นนี่ แล้วลมตัวนี้มันจะเสริมกำลังสมถะได้ดีมาก แทบจะไม่ไหลไปกับความคิดเลย เหมือนมันสั้นน่ะ ระยะทางมันสั้น เข้าสั้นออกสั้น เข้าสั้นออก ไม่มีทางที่จะไปคิดปรุงแต่งได้เลย ความคิดไม่สามารถผุดขึ้นมาได้เลย ลองดูสิ เพราะเรากำหนดลมเข้าสั้นออกสั้น นี่ลมตัวนี้จะมีกำลังได้เร็ว แล้วมันจะเหนื่อยบัด ธาตุไฟก็จะร้อนขึ้นมากตัวนี้นะ หน้าอกรู้สึกว่ามันจะร้อนขึ้นมาเลย หัวใจก็จะเต้นอย่างรุนแรงขึ้น ธาตุน้ำมันสูบฉีดเร็วขึ้น เห็นไหม เราบังคับลมปั๊บเนี่ย ธาตุอย่างอื่นเปลี่ยนไปหมด ไฟก็จะร้อนขึ้น น้ำก็จะสูบฉีดเร็วขึ้น ธาตุดินก็จะหนักขึ้น หัวใจก็จะเต้นแรงขึ้นแรงกระเพื่อมภายในกายเราจะเห็นชัดบันเขาเรียกว่าอะไร ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมแล้วลึกได้ก็รู้ตัวรู้ตัวก็ทั่วพร้อมอย่างเงี้ย พอใช้ลมนี้เหนื่อยแล้วกลับมาใช้ลมปกติ ลมปกติก็คือรีแลกซ์พักผ่อนก่อน เห็นไหมต้องมีอนุโลมปฏิโลมอนุโลมปฏิโลมคือมันเหนื่อยแล้วก็หยุดพักก่อนแต่คำว่าพักตัวนี้ก็คือการกำหนดลมเหมือนเดิม กำหนดอยู่ที่ปลายจมูกมันจะเข้าสั้นออกยาวเข้ายาวออกสั้นก็แล้วแต่มันแค่รู้อยู่ที่ปลายจมูกเห็นไหมบางทีเราอย่าไปตึงเกินไป แต่ทำให้มันต่อเนื่องเนี่ย ใช้ลมนี้พักผ่อน ลมฟรีสไตล์หรือลมรีแลกซ์ตัวนี้พักผ่อน แล้วเรากลับมากำหนดลมอีก ใช้ลมหายใจเข้าลึกๆแล้วก็กั้นไว้บัดกั้นแล้วก็ลองเบ่งดูบัด เวลาเรากั้นไว้ แล้วลองเบ่งเลือดมันจะกระจายออกไป เพราะเราสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆเอาไปหยุดไว้ที่สะดือเนี่ยเอาความรู้สึกไว้ตรงกลางเลยวัดลงมาเลย ตรงไหนมันจุดกึ่งกลางที่เด่นชัดที่สุดก็คือสะดือเบ่งให้ลมมันวิ่งกระจายออกเป็น360องศา แล้วเลือดมันจะสูบฉีดลมมันจะดันธาตุน้ำเนี่ยสูบฉีดไปได้ทั่ว มันเป็นการรักษาโรคไปขยายหลอดเลือดที่มันตีบมันตันได้ด้วยบัดเห็นไหมเราต้องรู้จักเทคนิคถ้ามันคิดมากๆบัด คิดมากๆให้กั้นลม นี่เทคนิคพวกนี้ต้องมีและเทคนิคที่มันเสริมเข้าไปกว่านี้ก็มีอีก ลองกั้นลมดูซิคนไหนที่คิดมากๆตอนนี้นี่ ถ้ากั้นลมปั๊บความคิดหายหมด แต่วิธีนี้เป็นวิธีการบรรเทาเฉยๆ ไม่ใช่วิธีที่ถาวรเป็นวิธีการที่บรรเทาไม่ให้ความคิดมันฟุ้งมากเกินไป แต่วิธีต่อไปคือฝึกลมปราณบัดเนี่ย ฝึกวิทยายุทธตัวนี้ถ้าคนไหนมีนิสัยวาสนาที่มีฤทธิ์มีเดชเนี่ยพวกนี้จะค่อนข้างจะฟังก์ชันพิเศษจะเยอะ นี่จะมาหลงกับของเล่นเนี่ยบั่นของเล่นมันจะเริ่มเข้ามาเนี่ยบั่นเริ่มมีกำลังขึ้นมาแล้วเนี่ย ฝึกลมปราณบั่นฝึกเคลื่อนลมดันลมไปจุดนั้นจุดนี้ ทำไมหลวงตาท่านบอกว่าท่านหายใจทางกระหม่อมได้ เราก็เลยลองทำดูบั่น นี่เห็นไหมปัญญามันจะแตกฉานไปเองนะแล้วมันจะหาคำตอบในตัวของมันเองทำไมลมมันถึงวิ่งออกกลางกระหม่อมได้บัดนี้ จิตมันมีกำลัง ตัวสมาธิหรือสมถะนี่แหละทำให้จิตมีกำลัง เราจะสามารถบังคับลมได้บัด ทำยังไงล่ะลมมันถึงจะออกกลางกระหม่อมเข้ากลางกระหม่อม เอาความรู้สึก ใหม่ๆมันยังกระท่อนกระแท่นอยู่เอาความรู้สึกจับเลยหลับตาลงเนี่ยดึงลมเข้ามาเลย ความรู้สึกมาจับกลางกระหม่อมแล้วสูดลมหายใจเข้าทางปลายจมูกประมาณสัก40 หรือ 50% แบ่งครึ่งอย่าเอาความรู้สึกมาจับตรงนี้เอาความรู้สึกมาจับตรงนี้แบ่งมาตรงนี้แต่ จมูกยังไงมันก็หายใจเข้าเองโดยธรรมชาติอยู่แล้ว นี่เห็นไหมเราดึงลมเข้ามาเหมือนมันมีอะไรมุดเข้ามาคันยุบยิบยุบยิบยุบยิบนี่หายใจออกก็ความรู้สึกดันลมออกนี้ครึ่งนึงส่วนหนึ่งก็เอาความรู้สึกดันลมขึ้นไปมันจะมุดออกเลย รู้สึกคันๆเลยบัด ต่อไปแล้วเราสามารถเอาลมนี้วิ่งบนหัวก็ได้บัดแค่เอาความรู้สึกบนเฉยๆเอาความรู้สึกแกว่งมันเท่านั้นเองลมมันจะวิ่งรอบหัวเลย เหมือนมีแมลงอะไรมาบินบินบินตอมอยู่แถวนี้แต่มันไม่ใช่ต่อไปแล้วมันจะวิ่งเองบัด ทำส่วนที่มันใกล้จมูกต่อไปแล้วออกตาก็ได้บัด เอาเข้าตาก็ได้ทำไมมันถึงวิ่งได้ทั่วกาย เพราะภายในกายเรามันมีอากาศธาตุบัด ถ้ามีอากาศธาตุไฟมันก็ย่อมติดได้ อากาศธาตุแปลว่าอะไรช่องว่างมัน แม้แต่เส้นผมเส้นเล็กๆยังมีอากาศธาตุอยู่นะแม้แต่เส้นขนเล็กๆนี่ยังมีอากาศธาตุแทรกอยู่นะคือช่องว่างมันจะดูดน้ำเลือดน้ำหนองอะไรขึ้นไปหล่อเลี้ยงเส้นผมมันถึงยาวได้ ตามร่างกายของเรามีอากาศธาตุแทรกซ้อนอยู่หมด อยู่ทุกเกือบทุกอนูทุกอนูก็ว่าได้แม้แต่ในกระดูกในเยื่อกระดูกอะไรพวกนี้มันมีอากาศธาตุอยู่หมด ลมมันก็จะช้อนชัยไปสมถะนี่ช้อนชัยไปทุกอนู ส่วนอื่นสามารถเคลื่อนไปได้หมดบัด แต่อย่ามาทำอยู่ตลอดบัดมันจะซีเรียสเกินไป เอาออกฝ่าเท้าก็ได้เข้าฝ่าเท้าก็ได้แล้วบัด เห็นไหมพลังงานของฌานจะแทรกซึมไปแล้วพลังงานของสมถะ มันจะเริ่มปรับบัน มันจะเริ่มปรับทุกส่วนจะเกิดการขัดแย้งขึ้นมาสารพัดแล้ว ขั้นเนื้อขั้นตัวเพราะลมหรือสมถะมันชอนชัยไปทุกอนู ปวดกระดูกกระเดี่ยวขึ้นมาแล้ว เหมือนคนเป็นไข้เหมือนคนโดนทุบโดนนวดอะไรพวกนี้กล้ามเนื้อจะรู้สึก เสียดแทงไปหมด หน้าอกก็จะตึงๆแน่นๆเข้าแล้วหน้าอกก็จะร้อนๆแล้ว หัวก็จะเริ่มตึงเริ่มปวดอย่างรุนแรงเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้ว ฟันก็จะเจ็บไปทุกซี่แล้วเริ่มแล้ว เป็นให้หายบางทีกินน้ำ ที่ยังไม่ได้ใส่น้ำแข็งหรือน้ำไม่เย็นมันก็เสียวฟัน ขากรรไกรนี่เจ็บไปหมด เหงือกนี่บวมไปหมดพองไปหมดเลย กระพุ้งแก้มกระพุ้งปากนี่พองไปหมด มันจะเริ่มซักฟอกสารพิษสารเคมีที่เราเสพซากพืชซากสัตว์ไปนี่ผื่นจะขึ้นเต็มแล้ว ผื่นแดงๆนี่จะขึ้นเต็มผิวหนังเลยคันเข้าไปในเนื้อในกระดูก คันเข้าไปทุกอนูเริ่มคันเข้าไปในลำคอจะไอบ่อยบัด คอก็จะคันมันก็จะไอบางทีกลืนน้ำลายยากบางทีน้ำลายเยอะ บางทีไหล่ซ้ายไหล่ขวามันก็จะดึงกันยืดไปยืดมาเสียดแทงบริเวณไหล่ซ้ายซะส่วนมาก บางทีเวลามันเสียดแทงไหล่ซ้ายเหมือนไฟช็อต บางทีท้ายทอยเนี่ยเหมือนไฟช็อต นี่สภาวะพวกนี้มันจะเกิดขึ้น บางทีก็นั่งอยู่หลับตาอยู่ตัวโยกตัวคอนอยู่ ตัวเบาเหมือนมันจะลอยขึ้น บางทีก็เหมือนเอาเหล็กมาแทงเลย เอาเหล็กมาแทงตามแผ่นหลังตามเนื้อตามตัว พวกนี้ก็จะเป็นตะคริว เริ่มเป็นตะคริว เหมือนคนเป็นตะคริว กล้ามเนื้อก็จะเริ่มขั้น มันจะปั้น เข้าใจไหมเวลาเรานอนบางทีนี่ น่องมันจะบีบเข้าบีบเข้าแล้ว คือสภาวะพวกนี้มันจะบังคับให้เราออกไปเดินบางที มันเห็นเรานอนนานปั๊บมันจะบีบเราเลย มันเห็นเรานั่งนานปั๊บมันจะบีบเราเลย มันจะบังคับให้เราทำความเพียร บางทีจับขันขึ้นมาเนี่ยมือล็อกกับแล้ว เก่งไปหมดแล้ว ล็อกเลยก็มี จับช้อนอยู่ล็อกก็มี เรื่องนี้เป็นเรื่องปกตินะสำหรับคนฝึกดูลมนะ แต่สำหรับคนไม่ได้ฝึก อันนั้นครูบาไม่รู้ แต่ครูบาฝึกมามันเป็นอย่างนี้ คือบางทีนอนหลับเพลินๆปั๊บมันจะเอาเหล็กมาแทงเลย คือมันจะปลุกให้เราทำความเพียร อันนี้อย่าไปสงสัยนะ อันนี้อย่าสงสัย อย่าไปหาเหตุหาผลเพราะอะไร เราเริ่มมีทรัพย์แล้วเจ้าหนี้เขามาทวง เจ้าหนี้เริ่มมาทวงแล้ว ทั้งกลางวันกลางคืนด้วย บางทีคิดไม่ดีนิดเดียวเนี่ยขาอ่อนยวบลงเลย สั่นไปหมด แล้วการปรับผิวก็จะเริ่มปรับ เวลาไปอาบน้ำขี้ไคลจะออกเยอะ ตื่นเช้าๆมาเนี่ยเสลดก็จะเยอะ ขี้หูก็จะเยอะ ขี้ตาก็จะเยอะ ขี้ก็จะดำ บางทีมีเลือดปนออกมา เหม็นเป็นพิเศษ เยี่ยวบางทีนี่เหมือนเยี่ยวไม่สุด เริ่มแล้วนะ มันกำลังบังคับน้ำกามออก วิธีการต่อยอดทำยังไง เทคนิคที่ครูบาบอกก็คือการฝึกเคลื่อนลม ฝึกเคลื่อนลมสำหรับคนที่มีกำลังแล้วนะ สำหรับคนใหม่กำลังไม่ถึงอย่าพึ่ง หรือจะทดสอบก็ได้เนาะ ทดสอบเพื่อให้เราเห็นมันได้บัดเนี่ย เมื่อก่อนเราไม่เห็น รู้อยู่ว่ามันมีแต่เราไม่เห็น เพราะเราไหลเข้าไปปรุงแต่งกับมัน พวกนี้เริ่มแล้วนะบัดเนี่ย บางคนอายุ50กว่าปีเนี่ยเมนมาก็มี จริงๆนะ อันนี้สภาวะพวกนี้แม่ชีมาเล่าให้ฟัง หรือบางคนเขาเป็นโยมเขาไปฝึกที่ครูบาบอก บางคนอายุ50กว่าจะ60แล้วเมนมาก็มี เหมือนเมนมันหายไปนาน บางทีเนี่ยนมบวมขึ้นก็มี เอาจริงๆนะนมมันตึงขึ้น คือมันจะปรับทุกส่วน มันจะขับน้ำพวกนี้ออกมา บางทีเหมือนน้ำนมออกมา แล้วก็จะเจ็บมาก บวมแล้วก็เจ็บ เมื่อก่อนบางคนเนี่ยมันเอาฌานข่มไว้ เห็นไหมบางทีสมถะข่ม แล้วอารมณ์พวกนี้จะไม่แสดงอาการให้เราเห็นเหมือนมันมีน้อยเนี่ย คนมันจะประมาทตรงนี้ นี่ แม้แต่อายุ70แล้วฝึกตัวนี้นะ อารมณ์กามพวกนี้จะฟุ้งขึ้นมาเลย นี่ อารมณ์กามนี่แหละคืออาสวะที่นอนเนื่องอยู่ในสันดานอย่างรุนแรงมาก